สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันใน EP ที่ 4 นะคะ วันนี้จุดมุ่งหมายของเราคือ ราชบุรี <coughs> โอ้ยเสียงหาย ก่อนจะไปเราจะมาแวะกันที่ตลาดร่มหุบก่อนค่ะ เราจะมาแวะซื้อของสดนะคะ ไว้สำหรับทำอาหารตอนช่วงเย็นค่ะ ก่อนไปซื้อของนะคะ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆค่ะ มาเจอคาเฟ่ค่ะ วิ่งเข้าใส่เลย เพราะอากาศร้อนมากค่ะ ร่างกายต้องการชาเขียว ร้านน่ารักมากเลยนะคะ เป็นบ้านเก่าทรงคลาสสิกค่ะ ข้างล่างเป็นใต้ถุนสูง แล้วก็มีบันไดวนด้วยค่ะ สรุปคือร้านปิดนะคะ แป๋วไม่เป็นไรค่ะ เรามาถ่ายรูปเล่นข้างนอกก็ได้ หลังจากถ่ายรูปกันเสร็จแล้วนะคะ เราเดินมาซื้อของสดกันค่ะ ที่นี่นะคะคือตลาดร่มหุบค่ะ รถไฟวันนี้นะคะจะมาประมาณ 11 โมงค่ะ ที่เขาจะทำการหุบร่มกัน แต่เราไม่ได้อยู่รอนะคะ เพราะว่าเราต้องไปต่อค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งของสดของแห้งนะคะ และที่ขึ้นชื่อก็คือปลาทูค่ะ ปลาทูแม่กลอง หน้างอคอหักค่ะ หลังจากซื้อของเสร็จนะคะ เราก็มาแวะทานอาหารกันที่ร้านแดงค่ะ อาหารที่นี่นอกจากจะรสชาติอร่อยแล้วนะคะ ที่สำคัญคือจานใหญ่มาก ไฮ หวัดดีเพื่อน จระเข้น้อย ปะตริน เหมือนน้องจะโกรธนะคะ เดินทางกันต่อค่ะ จากสมุทรสงครามนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าสู่ราชบุรีค่ะ อีกหนึ่งจุดที่เราจะแวะนะคะ คือภูผาป่าสนค่ะ ที่นี่นะคะจะมีต้นสนเยอะมากๆ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยนะคะ มีร้านกาแฟ มีร้านอาหาร แล้วก็มีลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ และเขาจะมี prop นะคะ เป็นเต็นท์ เป็น ATV เป็นเก้าอี้เดินป่า เอาไว้ให้เราถ่ายรูปเช็คอินเก๋ๆได้เลยค่ะ ไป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 หมดแล้ว สมองไปหมดแล้วค่ะ <laughs> ในที่สุดเราก็ได้กินชาเขียวแล้ว พักแป๊บ ถัดจากภูผาป่าสนมาหน่อยนึงนะคะ เราก็จะถึงที่พักของเราแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ที่นี่เลย มหาดไทธาราโฮมสเตย์นะคะ เดินไปเช็คอินกันก่อนเลยค่ะ อุ้ยมีพนักงานต้อนรับด้วย ขาสั้นเหมือนพี่เลยอะ
มาค่ะ
อันนี้คือห้องพักนะคะที่เราจะพักในวันนี้ เราอยู่ที่ห้อง A5 อันนี้นะคะ จะเป็นห้อง3เตียงค่ะ เตียงนี้เป็นของเรา มาค่ะ อันนี้คือบริเวณระเบียงนะคะ ก็ กว้างขวางมองไปเห็นวิวด้วย
บริเวณสนามหญ้าที่เห็นนะคะ ก็คือลานกางเต็นท์ค่ะ
ที่นี่นะคะก็จะเป็นห้องแอร์ค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็โอเคนะคะ แล้ว อ่างล้างหน้าจะอยู่ข้างนอกนะคะ คือถ้าพักกันหลายคนเนี่ยก็จะดีตรงที่คนนึงแปรงฟัน คนนึงจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำก็ไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็นี่ค่ะ มีทีวีแล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ในราคา แทน 1,611 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาจับต้องได้ แล้วตอนเย็นนะคะ เขาก็จะมีเซตหมูกระทะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนเย็นว่าจะมีเซตหมูกระทะ แต่เท่าที่กินมาที่นี่คือหมูกระทะอร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาเลย แต่เขาจะมีแค่หมูกับไก่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ต้องสั่งก่อนล่วงหน้า1วันด้วย โอเคค่ะ
หลังจากเก็บของเสร็จนะคะ เรามาหากิจกรรมสนุกๆทำกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่ชูชีพก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
Okay.
ที่นี่จะมีทั้งบอร์ดและเรือคายักนะคะ อันดับแรกที่เราเลือกเล่นก็คือบอร์ดค่ะ ไม่สามารถทรงตัวได้นะคะ นั่งไถไปก่อนค่ะ แครดแครดแครด ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มใกล้จะตกดินแล้วนะคะ วิวดีมากๆค่ะ เราก็เลยพายเรือคายักออกไปดีกว่า พายออกไปได้ถึงอีกฝั่งนะคะ เหมือนได้ชัยชนะค่ะ วันนี้ฟินมาก พระอาทิตย์ตกสวยมาก ถึงเวลาอาหารเย็นของเราแล้ว หมูกระทุอีกแล้ว เราถือคตินะคะ หมูกระทะจะเยียวยาทุกสิ่ง และซีฟู้ดจะเยียวยาทุกอย่างค่ะ ว่าแล้วก็ลุยกันเลย
อร่อย อร่อยที่สุดแล้วที่นี่ หมูกระทะ
พอเราอิ่มแล้วนะคะ หนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ทานอาหารเช้านะคะ จะมี ข้าวต้มค่ะ เราสั่งเพิ่มนะคะ ข้าวต้มแล้วก็มี ขนมปัง จิ้มนม แล้วก็จะมีไข่ลวกค่ะ ลงมาหากาแฟทานนะคะ แต่เราเป็นคนไม่ทานกาแฟค่ะ ก็เลยสั่งชาเขียวนะคะ อันนี้ บาริสต้านี่คือพี่แวนค่ะ เป็นทั้งเจ้าของนะคะ แล้วก็เป็นทั้ง ลูกจ้างในเวลาเดียวกัน <laughs> หยอกค่ะหยอกหยอกหยอก ตอนนี้พี่ก็ทำฟาร์มออร์แกนิกด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสจะพาไปเยี่ยมชมค่ะ ที่นี่นะคะ มากี่ครั้งก็ไม่มีเบื่อค่ะ อากาศดี วิวสวย เงียบสงบค่ะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนชาร์จแบตจริงๆ มหาดไทธารา ราชบุรี แล้วพบกัน EP หน้า ตามมาเซ